ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมาดำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ เดินก้าวกามมีหมาเดิน ถ้าเห็นหมาต้องเห็นตาตุ๋ยเลยนะ ฮะตาตุ๋ย
ฮะ
ถ้าเห็นหมาต้องเจอท่านนะ
เผลอมันจะดำหน้าผมมาก่อนด้วย ผมเดินตัดออกช่องทางหลังนู้นนะ
อืม
มันวิ่งมาทางบนถนนมาคนละทางกันเลย
คนเก็บขยะครับ พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งมาเก็บให้ทีหนึ่ง ช่างบ้านนอกเอาขยะไปเทเองไม่ได้ขาเดินไม่ได้พิการ เลยต้องจ้างวานให้ คนอยู่หลังบ้าน มาช่วยเอาขยะไปทิ้ง ไม่มีอะไรหรอกครับมีแต่ขวดเหล้า กินทุกวัน เหล้าเต็ม ถังขยะขวดเหล้านะ แต่เวลาเขาจะมาหมาต้องมาก่อน หมาต้องเดินนำหน้าเขามาก่อนเห็นหมาก็ต้องเห็นเขา ไอ้เตี้ย น่ามันมาแล้ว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  มาทำไร ฮะใครเรียกเอาไม้กวาดมากวาดบ้านไปเอาไม้กวาดมา เอาไม้กวาดมาก่อน เอาไม้กวาดมากวาดบ้านเร็ว ไปซะแล้ว คิดว่าเจ้าของมันพากลับบ้าน หน้าร้านครับ วันที่ยี่สิบห้า วันพฤหัสที่ยี่สิบห้าเดือน สิงหา ห้าโมงกว่า เดือนหน้าก็เป็นวันเกิดของตัวเองแล้ว สามกันยา อายุเข้าห้าสิบสี่ขวบพอดี เอาไม้ฝาดมาเลย ห้าสิบสี่ขวบพอดีเลย เดี๋ยวเลี้ยงหมูกระทะตาตุ๋ยหน่อยดีกว่า
โอ้ย ก็ต้องมานั่นนะผมไม่ชอบหมูถ้าผม
นะ
กินแล้วมันมันผมไม่ค่อยชอบ
นะ
แม่ซื้อมาผมยังไม่กินเลย เขากินกันพวกไอ้ดอยพวกอีกันเนี่ยสามคน
ว่า ว่าวันเกิดผมเลี้ยงหมูกระทะหรือจะกินอะไร
โอ้ผมนั่นนะใครเรื่องของกินเนี่ย เรื่องกินของกินผมไม่เคยนั่นนะใครคน
เอาว่า โอ้ยเร็ว เร็ว ลงข้างในนุ๊ก
ไปแก้ลบ ออกไป
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ
มึงจะตามกูมาทำไมกันวะเนี่ย
กวาดทิ้งให้หมดเลยตรงนั้นนะ ฉันเดินก้าวตามตามหมาไป
ถุงนี้ทิ้งมา
ทิ้ง
ฝนมามืดเลย
ไม่ตกหรอก
ตอนนี้มามืดเลย